สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง เหล็ก ที่นำมาทำมีดนะครับเหล็กที่นำมาทำมีด บางท่านนะครับอาจจะเคยเห็นในคลิปต่างๆซึ่งมีการทดสอบซึ่งมีการขายนะครับเหล็กเบอร์โน้นเบอร์นี้เบอร์นั้นมีเยอะแยะมากมายบางครั้งจน เราเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ แล้วก็จะมีคำโฆษณาต่อไปว่ารักษาคมขั้นเทพรักษาคมชั้นดีเยี่ยมเกรดสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับและทีนี้ เราก็จะมาทำความเข้าใจกันนะครับเราก็จะมาความเข้าใจแต่ ผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าเหล็กบางเบอร์เนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้ทดสอบนะครับ เหล็กบางเบอร์ผมก็ยังไม่เคยได้ทดสอบไม่เคยได้ใช้นะครับก็จะมีเพียงไม่กี่เบอร์ที่ได้ใช้งานจริงๆนะเพราะว่าเนื่องจากต้นทุนที่ราคามันสูงนะครับที่ราคามันสูงนะครับ แต่ เราก็จะพอสรุปได้คร่าวๆนะครับก็จะพอสรุปได้คร่าวๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเหล็กทุกชนิดนะครับเหล็กทุกชนิดที่เราจะเอามาทำ มีดเนี่ยนะครับที่เราจะเอามาทำมีดเนี่ย แน่นอนว่าเวลาเหล็กมาในเหล็กรูปพรรณไม่ว่าจะเป็น เหล็กที่ใช้แล้วหรือว่าเหล็กตั้งต้นก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมาเป็นลักษณะของเป็นแผ่นเป็น แท่งเป็นก้อนเป็น ลักษณะรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปซึ่งเป็นลักษณะของเหล็กรูปพรรณนะครับหรือถ้าสมมติว่าเป็นการใช้งานที่ ใช้กับ อุปกรณ์เฉพาะนะครับมันก็จะมีหน้าตาแปลกๆมานะครับและทีนี้อย่างที่เรารู้จักกันในลักษณะของเหล็กรีไซเคิลนั่นแหละนะครับที่เรา เอามาใช้ทำมีดกันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ เหล็กทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าเหล็กอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรา เอามาทำเป็นมีดเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องใช้มันก็คือ ใช้ในลักษณะของ เหล็กที่มีความบางนะครับ ในลักษณะของเหล็กที่มีความบางมันก็จะแยกไปอีกนะครับมันก็จะแยกไปอีกว่าบางมากบางน้อยนะครับบางลักษณะยังไงบางลักษณะ ยอดบางหรือว่าแก้มบางก็จะแยกกันไปนะครับ ซึ่งผมขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า ในส่วนของผมที่ใช้งาน นะครับในส่วนของผมที่ใช้งานอาจจะมีผิดแผกแตกต่างไปจากท่านอื่นๆนะครับก็คือ ในส่วนที่ผมใช้งานนะครับ ผมจะใช้เป็นลักษณะของยอดบาง นะครับ ใช้เป็นลักษณะของยอดบางก็คือยอดแหลมก็คือถ้า V ก็คือ V ไปเลยนะครับก็คือ V ไปเลย V แบบลากยาวไปเลยนะครับก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆเล่มนี้นะครับจะ จริงๆแล้วผมจะไม่ค่อยได้ใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ที่เราเรียกกันว่าคมฝรั่งเนี่ยครับถ้า เราดูองศานี้เราจะเห็นแถบ ผมจะไม่ค่อยได้ใช้คมนี้นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเวลาที่ผมใช้งานนะผมจะใช้มีดเป็นเครื่องมือนะครับในการถากการเหลาการเฉือนนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึง ใช้คมอีกลักษณะหนึ่งนะครับใช้คมอีกลักษณะหนึ่งซึ่งถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ติดตามผมมาตลอดดู ในคลิปก่อนๆนะครับเราก็จะพอสรุปได้ว่า ไอ้เจ้าคมลักษณะนี้นะครับเจ้าคมลักษณะนี้ มันมีความแข็งแรง มากกว่าคม ในลักษณะ อย่างนี้นะครับคมลักษณะนี้คมลักษณะนี้มันจะมีความแข็งแรงน้อยกว่านะครับเพราะยอดมันแหลมยอดมันบางนะครับมันมีจุดปะทะที่บางที่แหลมนะครับ ลักษณะเนี้ย มันจะทำให้การบริหารจัดการเหล็กทุกอย่างของเรามันฟ้องนะครับมันฟ้องขึ้นมาเร็วมากนะครับมันฟ้องขึ้นมาเร็วมากเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราบริหารจัดการเหล็กไม่ดีเนี่ยนะครับหรือเหล็ก ต่างชนิดกันนะครับเทพไม่เทพเราก็จะดูกัน ตรงนี้นะครับเทพไม่เทพดีไม่ดี อะไรยังไงเราก็จะดูกันตรงนี้นะครับเพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วคมลักษณะเนี้ยนะครับเป็นลักษณะของการใช้งานของคมสไตล์ทางญี่ปุ่นจะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะทราบได้ยังไงนะครับเราจะทราบได้ยังไงว่า มันเป็นคมลักษณะญี่ปุ่นหรือทาง ฝรั่งนะครับเราก็สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆสังเกต เวลาที่เขารับคมนะครับ เวลาที่เขารับคมนะครับ เวลาที่เขารับคมถ้าเป็นสไตล์ฝรั่ง วางแนบกับหินแล้วก็จะงัดขึ้นนะครับงัดขึ้น นะครับนั่นหมายถึงตัวนี้จะเป็นตัว V นะครับงัดขึ้นสองข้างตัวนี้เป็นตัว V แต่ อย่างสมมติหินไปด้านนี้ใช่ไหมหินไปด้านนี้ก็วางขวางอย่างนี้นะครับหรือบางท่านก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าจะงัดขึ้นนะครับจะงัดขึ้นในขณะที่ของญี่ปุ่นจะไม่งัดนะครับของญี่ปุ่นส่วนมากจะรับตามลักษณะประมาณนี้นะครับจะรับประมาณนี้ซึ่งมันมาตรงกับ แบบโบราณของบ้านเรานะครับลักษณะเดียวกันนะครับลักษณะเดียวกันก็คือลักษณะซึ่งลักษณะของฝรั่งก็จะลักษณะนี้นะครับมันก็มี ถ้าเราดูหลายๆคลิปที่ผมทำไว้นะครับมันก็จะมี ประโยชน์มีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันนะครับลักษณะเลือก แล้วแต่เราจะเลือกใช้งานกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือผมจะต้อง ออกตัวไว้ก่อนว่า ผมใช้ในลักษณะนี้นะครับผมใช้ในลักษณะนี้ก็คือเป็นคมในลักษณะนี้ก็คือไม่มีบ่านะครับแล้วทีนี้พอไม่มีบ่าปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไอ้หน้าคมของเราเนี่ยมันบางนะครับพอมันบางปุ๊บ แรงต้านน้อยลงแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความอ่อนแอนะครับมันจึงมีความบอบบางมีความอ่อนแอ โอกาสที่มันจะสึกจะกร่อนนะมันจึงมีมากนะครับมันจึงมีมากกว่า ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจึงมีมากกว่าไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับ มีมากกว่าเจ้าตัวนี้เป็นเท่าตัวถึง2เท่านะครับเท่าตัวถึง2เท่าในความบางเท่ากันนะครับในความบางเท่ากัน ในความบางเท่ากันในที่นี้หมายถึงในความบางตรงนี้นะครับก่อนที่จะถึงเส้นขาวๆนะครับตรงนี้ถ้าความบางเท่ากันปุ๊บเนี่ยนะครับ โอกาสที่ คมนี้มันจะสึกหรอมันจะ ชำรุดทรุดโทรม มันจึงมีมากกว่าเท่า1ถึง2เท่าตัวเลยนะครับทีนี้ผมจะมาพูดในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของคมนี้นะครับและทีนี้ เหล็กทุกชนิดนะครับเหล็กทุกชนิดที่เราเอา มาทำเป็น มีดนะครับที่เอามาเป็นมีดไม่ว่าจะเป็นใบปั่นนะครับ ใบปั่นก็มีหลายขนาดหลายยี่ห้อนะครับแตกต่างกันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นแหนบนะครับแหนบรถจิ๊บแหนบรถแลนแหนบรถธรรมดานะครับ กลุ่มแหนบนะครับหรือ SCP9 นะครับกลุ่มแหนบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสปริงต่างๆนะครับพวกสปริงโชคสปริงลิฟสปริงอะไรต่างๆนะครับ พวก ตลับลูกปืนนะครับพวกตลับลูกปืนนะครับ จริงๆจริงๆแล้วเหล็กพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วเหล็กพวกนี้สามารถ นำมาทำมีดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ที่เห็นไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นตัวบาเลื่อยนะครับแต่มันก็จะมี ในเชิงของรายละเอียดว่าแต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อมันก็จะทำมาไม่เหมือนกัน มันก็ทำมาไม่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าเอามาทำมีดได้ไหมทำได้นะครับทำได้แต่ว่า เวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยการรักษาคมมันก็จะต่างกันนะครับการรักษาคมมันก็จะแตกต่างกันไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ กระบวนการ ทำด้วยนะครับขึ้นอยู่กับกระบวนการการทำของช่างด้วยนะครับว่าจะทำออกมาในลักษณะไหนนะครับอย่างบางทีเหล็กตั้งต้นอาจจะดีนะครับเหล็กตั้งต้นอาจจะดีแต่พอช่างทำออกมามันก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีขบวนการ มันจะมีรายละเอียดของกระบวนการการทำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้น เหล็กดีไม่ดีเทพไม่เทพนะครับ เหล็กดีไม่ดีเหล็กเทพไม่เทพ ก็ต้องเริ่มจากกระบวนการการทำทั้งหมดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เมื่อนำเหล็กมาขึ้นรูปเป็นมีดแล้ว นะครับ มันจะต้องมีการ ชุบให้มันแข็งนะครับมันจะต้องมีการชุบให้มันแข็งอย่างสมมุติเราดูตามเพจตามอะไรต่างๆที่ว่าเหล็กแหนบแท้เหล็กอันนั้นแท้เหล็กอันนี้แท้ 100% จริงๆแล้วมันเป็นเพียงวัสดุตั้งต้นนะครับเป็นเพียงวัสดุตั้งต้นแต่ผลลัพธ์ที่จะออกมาว่ามีดจะคมไม่คมดีไม่ดีเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ขั้นตอนและกรรมวิธีในการผลิต ในการทำมันขึ้นมานะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าสมมุติกระบวนการมันเป๊ะๆๆๆตามสเปคของเหล็กที่เขากำหนดมานะครับมันก็จะได้ความแข็งได้ประสิทธิภาพในการใช้งานสูงสุด เหมือนที่เขา ระบุหรือเหมือนที่เขาผลิตไอ้เจ้าตัวนั้นออกมานะครับเพราะฉะนั้น เหล็กดีไม่ดีเทพไม่เทพเนี่ยมันก็จะต้องมี สิ่งที่เกี่ยวพันกับกระบวนการลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดนะครับทั้งหมดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอย่างบางเพจบางคลิปก็จะมีแบบอบชุบจากโรงงานมีใบรับประกันนะครับอันนั้นก็คือทำตามขั้นตอนทำตามกระบวนการและทำตาม ระบบ ที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถที่จะบริหารจัดการลักษณะอย่างนั้นได้นะครับแต่ในส่วนของการใช้งานนะครับในส่วนของการใช้งาน เราก็จะมาเจาะลึกในส่วนของการใช้งานพอเราพูดถึงในส่วนของการใช้งานปุ๊บนะครับเราจะไม่ได้พูด เราจะข้ามในเชิงช่างมาละนะครับทีนี้เราจะ มาพูดในส่วนของการใช้งานการใช้งานก็แน่นอนว่า มันจะต้องแล้วแต่ท่านที่ใช้งานด้วยนะครับแล้วแต่ว่าท่านที่ใช้งานด้วยว่าท่านจะ ใช้งานเกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะว่า กรณีถ้าจริงๆแล้วก็คือถ้าเป็นมีดนะครับถ้าเป็นมีดใช้งานทั่วไปก็คือใช้กับไม้ใช้กับวัสดุที่ อ่อนที่ไม่ใช่โลหะนะครับที่ไม่ใช่โลหะเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเท่าที่ผมใช้ดูนะครับเท่าที่ผมใช้ดูอย่างบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่าที่ผมใช้ดูนะครับผมก็ใช้คมลักษณะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นขวานเป็นอะไรก็ใช้คมลักษณะอย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมเคยใช้ดู ทองแดงสามารถใช้มีดพวกนี้ได้ เกือบจะเหมือนไม้นะครับเกือบจะเหมือนไม้ในโลหะที่เป็นทองแดงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทองเหลืองไม่ได้แล้วนะครับทองเหลืองไม่ได้แล้วอลูมิเนียมไม่ได้แล้ว เรายังไม่ต้องพูดถึงเหล็กนะครับยังไม่ต้องพูดถึงเหล็ก ทองเหลืองนะครับทองเหลืองเนี่ยมันสามารถที่จะ เหลาที่จะเกลาได้นะครับ นะครับอย่างสมมติว่าผมมีทองเหลืองอีกท่อนหนึ่งนะครับผมมีทองเหลืองอีกท่อนหนึ่งแล้วทีนี้ผมตัด นะครับทีนี้ผมตัดแล้วทีนี้ผมจะเก็บขอบจากตัวนี้ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับตัวนี้เป็นเหล็กแหนบ นี่ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบเดี๋ยวเราลองดู กระดาษนะครับเดี๋ยวเราเอากระดาษมาลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับตัวนี้ เป็นเหล็กแหนบก็ลองดู มันไม่ ผมไม่ค่อยได้เก็บเกสรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูคร่าวๆนะครับ ก็ดูคร่าวๆผมไม่ได้เก็บเกสรเท่าไหร่ก็จะ ไม่คมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมเอาเฉือนทองเหลืองแล้วทีนี้ผมก็ไป รับคมมานะครับในเบื้องต้นในคร่าวๆนะครับเราจะดูคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆก็คือมันสามารถที่จะ เราพวกทองเหลืองนี้ นะครับสามารถเราทองเหลืองได้นะครับก็จะเป็นเส้นเล็กๆออกมานะครับเป็นเส้นเล็กๆออกมา ทีนี้ก็มาลองดูว่ามันคมมันเหลือหรือเปล่านะครับ เหลือไหมนะครับ เห็นไหมครับก็คือ มันยังสามารถที่จะ กรีดกระดาษได้อยู่นะครับกรีดกระดาษได้อยู่นี่คือ ความอ่อนของทองเหลืองนะครับแต่ถ้าเกินไปกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกินไปกว่านี้เนี่ย นะครับตัวนี้เป็นทองแดงนะครับโทษทีไม่ใช่ทองเหลืองนะครับตัวนี้เป็นทองแดง ทองแดงสามารถเหลาได้เพราะว่ามันอ่อนนะครับแต่ถ้าเป็นทองเหลืองข้ามขึ้นไปหาทองเหลืองนี่เริ่มไม่ได้แล้ว ก็คือคมจะเสียหายนะครับก็คือผมพูดในลักษณะของคมลักษณะคมอย่างนี้นะครับลักษณะคมอย่างนี้ พอทองเหลืองปุ๊บไม่ได้แล้วอลูมิเนียมไม่ได้แล้วนะครับอลูมิเนียมไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเราไม่ต้องพูดไปถึงเหล็กนะครับอลูมิเนียมก็ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นคมลักษณะอย่างนี้ครับแต่ ถ้าสมมุติว่าเป็นคมในลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นคมในลักษณะอย่างนี้ก็คือเหมือนที่ผมกล่าวไปในคลิปขั้นต้นหลายๆคลิปนะครับก็คือมันมีความแข็งแรงนะครับถ้ามีความ องศาของคมลักษณะนี้คือ30องศาบวกกับไอตัวแก้มที่มีความหนานะครับมันสามารถที่จะเหลาเหล็กได้นะครับสามารถที่จะเหลาเหล็กได้สามารถที่จะตัดตะปูได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นบ่านะครับตัวนี้มันเป็นบ่ามารองรับตรงนี้มันก็คือมัน สมมติที่เราเห็นเขาตัดตะปูตัดเหล็กโชว์อะไรกันเหล็กเบอร์โน้นเบอร์นี้เหล็กเทพไม่เทพก็คือมันจะต้องมีองศาตรงนี้เข้ามาเกี่ยวแล้วก็มีความหนาด้วยนะครับอย่างถ้าสมมุติว่าบางๆอย่างเงี้ยนะครับพอไปตัดก็เจ๊งนะครับไปตัดก็เจ๊ง ไม่เหลือนะครับมันก็ต้องมีความหนาบวกกับองศาด้วยนะครับมันถึงจะสามารถก็คือมันอยู่ในเงื่อนไขที่สมเหตุสมผลนะครับมันถึงสามารถที่จะทำได้นะครับ แต่พอเราไปเห็นเขาทำลักษณะอย่างนั้นแล้วเขาบอกว่าเหล็กเทพเหล็กเทพนะครับ เราก็ ไป ตะลึงนะครับเราก็ไปตะลึงโอ้มันสามารถทำอย่างนี้ได้แสดงว่าเหล็กมันแข็งนะครับแสดงว่าเหล็กมันแข็งทำไมไม่มีคุณภาพแต่จริงๆแล้วก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอยู่กับ ความ สมดุลนะครับอยู่กับความสมดุลว่าแก้มคุณหนาเท่าไหร่ นะครับองศาของคมคุณเท่าไหร่ นะครับมันถึงจะสามารถตัดเหล็กได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตัดเหล็กได้นั่นก็คือต้องหนานะครับหนาระดับไหนก็แล้วแต่เหล็กแล้วแต่กระบวนการการอบชุบมานะครับ